พระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่20พระสูตรตันตปิฎก เล่มที่12อังคุตรนิกายเอกนิบาตทุกนิบาตและติกนิบาต ข้อ363หน้า81ตติยปัณณาส ภิกษุทั้งหลายความหวังสองอย่างนี้ละได้ยาก คือความหวังในลาภและความหวังในชีวิต ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสองจำพวกนี้หาได้ยากในโลกคือ บุพการีบุคคลและ กตัญญูกตเวทีบุคคล ภิกษุทั้งหลายบุคคลสองจำพวกนี้หาได้ยากในโลกคือ คนที่พอใจและคนที่อิ่มหนำ บุคคล สองจำพวกอีกภิกษุทั้งหลายบุคคลสองจำพวกนี้ทำให้อิ่มได้ยาก คือบุคคลผู้เก็บสิ่งที่ได้ไว้แล้วแล้ว และบุคคลผู้สละสิ่งที่ได้แล้วแล้ว เป็นบุคคลสองจำพวกนี้ทำให้อิ่มได้ยาก ภิกษุทั้งหลายบุคคลสองจำพวกที่ทำให้อิ่มได้ง่าย สองจำพวกคือบุคคลผู้บ่เก็บสิ่งที่ตนได้ไว้แล้วแล้ว และบุคคลผู้บ่สละสิ่งที่ตนได้แล้วแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งราคะ สองอย่าง สองอย่างคือ สุภนิมิต คือนิมิตในความงาม และอโยนิโสมนสิการ คือ การมนสิการโดยบ่แยบคาย เป็นปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งราคะสองอย่างนี้แหละ ภิกษุทั้งหลายปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งโทสะสองอย่างคือ ปฏิฆะนิมิต คือนิมิตที่มีความขัดเคืองใจความแค้นใจ และอโยนิโสมนสิการ ความที่บ่ มนสิการ โดยแยบคาย ปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งโทสะสองอย่างอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งมิจฉาทิฏฐิสองอย่าง คือ การโฆษณาแต่บุคคลอื่นหรือจากบุคคลอื่น คือการได้ยินเสียงโฆษณา มาแต่บุคคลอื่น หนึ่ง สอง อโยนิโสมนสิการ ปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งมิจฉาทิฏฐิสองอย่างอย่างนี้แหละ ภิกษุทั้งหลายปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งสัมมาทิฏฐิสองอย่างคือ การโฆษณาแต่บุคคลอื่นหรือจากบุคคลอื่น สอง โยนิโสมนสิการ คือการมนสิการโดยแยบคายนั่นเอง เป็นปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งสัมมาทิฏฐิสองอย่าง ภิกษุทั้งหลายอาบัติสองอย่าง เป็นแนวใดคือ ละหุกาบัติ และ ครุกาบัติ ภิกษุทั้งหลายอาบัติอีกสองอย่างคือ อาบัติชั่วหยาบ และ อาบัติบ่ชั่วหยาบ ภิกษุทั้งหลายอาบัติสองอย่างนี้ สองอย่าง นี้เป็นแนวใด คืออาบัติที่มีส่วนเหลือ และอาบัติที่บ่มีส่วนเหลือ อาบัติ สองอย่างอย่างนี้แหละ375ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีศรัทธา เมื่ออ้อนวอน โดยถูกต้องชอบธรรมตามความเป็นจริงแล้ว ควรอ้อนวอนอย่างนี้ว่า ขอเฮาจงเป็นเช่นพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะเถิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุสารีบุตรและภิกษุโมคคัลลานะนี้ เป็น ตรา สูมาตร เป็นตราสู่มาตรฐาน ของภิกษุ สาวกของเฮา ภิกษุทั้งหลาย นางภิกษุณีผู้มีศรัทธา เมื่ออ้อนวอนโดยชอบโดยถูกต้องแล้ว ควรอ้อนวอนอย่างนี้ว่า ขอเฮาจงเป็นเช่นภิกษุณี เขมาและอุบลวรรณาเถิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุณีเขมาและภิกษุณีอุบลวรรณานี่ เป็นตราสู่มาตรฐานของภิกษุณีสาวิกาของเฮา ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้มีศรัทธา เมื่ออ้อนวอนโดยชอบแล้ว ควรอ้อนวอนอย่างนี้ว่า ขอเฮาจงเป็นเช่น จิตตคฤหบดีและหัตถกะอุบาสกชาวเมืองอาละวีเถิด ภิกษุทั้งหลาย จิตตคฤหบดี และหัตถกะอุบาสกชาวเมืองอาละวีนี่เป็น ตราสู่มาตรฐานของอุบาสก สาวกของเฮาแล378ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสิกาผู้มีศรัทธาเมื่ออ้อนวอนโดยชอบแล้ว ควรอ้อนวอนอย่างนี้ว่า ขอให้เฮาจงเป็นผู้เช่นอุบาสิกา สุตสุตะ และนาง เวลุกัน ตะกีนันทมารดาเถิด ภิกษุทั้งหลาย อุบาสิกาสุตสูตราและนางเวลุกันตะ เวลกันตะ นันทมารดา เป็นตราสู่มาตรฐานของอุบาสิกาของเฮา ภิกษุทั้งหลาย อสัตตบุรุษผู้โง่เขลา บ่เสียบแหลม ประกอบด้วยธรรมสองประการ ยอมบริหารตนให้ถูก กำจัด ให้ถูกทำลาย เขาย่อมเป็นไป ด้วยโทษ เป็นไปกับด้วยโทษ ถูกผู้ฮู้ติเตียน ทั้งได้ประสบบาปอย่างหลวงหลาย ธรรมสองอย่างนั่นคือ บ่พิจารณาไต่ตอง เว้าสรรเสริญคนคุณของคน ที่ควรติเตียน คือสรรเสริญ เว้าและสรรเสริญคุณของคนที่สมควรติเตียนแต่ไปสรรเสริญ ข้อที่หนึ่ง สอง บ่พิจารณาไตร่ตรองให้ดีแล้วไปเว้าติโทษของคนที่ควรสรรเสริญ ไปกล่าวโทษของคนที่ควรสรรเสริญ เป็นข้อที่สอง ภิกษุทั้งหลาย อสัตตบุรุษผู้โง่เขลาบ่เฉียบแหลมแล้ว ประกอบด้วยธรรมสองประการอย่างนี้แหละ ยอมบริหารตนให้ถูกจำกัดหรือกำจัดทำลายถูกทำลาย เขาย่อมเป็นไปกับด้วยโทษ ถูกผู้ฮู้ติเตียน ทั้งได้ประสบบาปอย่างหลวงหลายอีกด้วย ภิกษุทั้งหลาย สัตตบุรุษผู้ฉลาดเฉียบแหลมประกอบด้วยธรรมสองประการนี้แล้ว ยอมบริหารตนบ่ให้ถูกจำกัด หรือถูกกำจัด และบ่ให้ถูกทำลาย เขานั้นยอมบ่มีโทษบ่ถูกผู้ฮู้ติเตียน ทั้งได้ประสบบุญอย่างหลวงหลายอีกด้วย ธรรมสองประการเป็นแนวใด
ไปพ่อแม่
คือพิจารณาไตร่ตรองแล้วเว้าติเตียนคนที่ควรติเตียน พิจารณาไตร่ตรองแล้วเว้าสรรเสริญคนที่ควรสรรเสริญ ภิกษุทั้งหลายสัตตบุรุษ ผู้ฉลาดเฉียบแหลมแล้วประกอบด้วยธรรมสองประการนี้แล ยอมบริหารตนบ่ให้ถูกกำจัด บ่ให้ถูกทำลายเขายอมบ่มีโทษบ่ถูกผู้ฮู้ติเตียน ทั้งได้ประสบบุญอย่างหลวงหลายอีกด้วย380ภิกษุทั้งหลาย อสัตตบุรุษผู้โง่เขลาบ่เฉียบแหลมประกอบด้วยธรรมสองประการยอมบริหารตนให้ถูกกำจัดทำลาย และถูกผู้ฮู้ติเตียน เขานั้นยอมเป็นไปด้วยโทษ ทั้งได้ประสบบาปอย่างหลวงหลายอีกด้วย ธรรมสองประการนั่นก็คือว่าบ่พิจารณาไตร่ตรองให้ดีแล้ว เกิดเลื่อมใสในฐานะอันบ่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส บ่พิจารณาไตร่ตรองให้ดีแล้วเกิดบ่เลื่อมใสในฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส อสัตบุรุษผู้โง่เขลาบ่เฉียบแหลม ประกอบด้วยธรรมสองประการนี้แหละยอมบริหารตนให้ถูกกำจัดทำลาย ยอมถูกผู้ฮู้ติเตียน ทั้งได้ประสบบาปอย่างหลวงหลายอีกด้วย สุทั้งหลายสัตบุรุษผู้ฉลาดเฉียบแหลมประกอบด้วยธรรมสองประการ ยอมบริหารตนบ่ให้ถูกกำจัดบ่ให้ถูกทำลาย เขาบ่มีโทษบ่ถูกผู้ฮู้ติเตียนทั้งได้ประสบบุญอย่างหลวงหลายอีกด้วย ธรรมสองประการนั่นก็คือ พิจารณาไตร่ตรองให้ดีแล้ว เกิดบ่เลื่อมใสในฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งความบ่เลื่อมใส พิจารณาไตร่ตรองให้ดีแล้วเกิดความเลื่อมใสในฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส สัตบุรุษผู้ฉลาดเฉียบแหลมอย่างนี้แล จะบ่ถูกกำจัดตนเองบ่ให้ถูกทำลายตนเอง เขาย่อมบ่มีโทษบ่ถูกผู้ฮู้ติเตียน ทางได้ประสบแต่บุญอย่างหลวงหลายอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายอสัตตบุรุษผู้โง่เขลาบ่เฉียบแหลมแล้ว ปฏิบัติผิดในบุคคลสองจำพวก คือย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัดถูกทำลายเป็นไปด้วยโทษเธอผู้ติเตียน มีบาปเป็นอันมาก บุคคลสองจำพวกนั้นเป็นแนวใด คือ มารดา บิดา บุคคลสองจำพวกนี่แหละ บุคคลผู้ อสัตบุรุษผู้โง่เขลาผู้บ่เฉียบแหลมผู้ปฏิบัติในบุคคลสองจำพวกนี้คือปฏิบัติในบิดาและมารดานั้น ยอมบริหารตนให้ถูกกำจัดถูกทำลาย ภิกษุทั้งหลายอสัตบุรุษผู้โง่เขลาบ่เฉียบแหลม ปฏิบัติในบุคคลสองจำพวกอย่างนี้แหละ ยอม ถูกผู้ฮู้ติเตียนเขายอมเป็นไปกับด้วยโทษ ทั้งได้ประสบบาปอย่างหลวงหลาย ภิกษุทั้งหลายแต่สัตบุรุษผู้ฉลาดเฉียบแหลมปฏิบัติถูกต้องชอบธรรมในบุคคลสองจำพวก คือ มารดาและบิดา ปฏิบัติชอบถูกต้องในมารดาและบิดาแล้วเขาจะบ่ถูกกำจัดบ่ถูกทำลายเขาบ่มีโทษบ่ถูกผู้ติเตียน ทางประสบบุญอย่างหลวงหลายอีกด้วย ภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษ หรือสัตบุรุษผู้ฉลาดเฉียบแหลม ปฏิบัติชอบในบุคคลสองจำพวกนี้แหละ น้อมบริหารตน บ่ให้ถูกกำจัดบ่ให้ถูกทำลายบ่มีโทษ บ่ถูกผู้ฮู้ติเตียน ทางได้ประสบบุญอย่างหลวงหลายอีกด้วย ภิกษุทั้งหลายอสัตบุรุษผู้โง่เขลาบ่เฉียบแหลม ปฏิบัติผิดในบุคคลสองจำพวกนี่ยอมบริหารตนให้ถูกกำจัดทำลายถูกผู้ฮู้ติเตียน บุคคลสองจำพวกนั้นคือ พระตถาคต และสาวกของพระตถาคต ภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษผู้ฉลาดเฉียบแหลม ปฏิบัติชอบในบุคคลสองจำพวกนี้แล้ว คือปฏิบัติชอบในพระตถาคตและสาวกของพระตถาคต บุคคลสองจำพวกนี้ ยอม บริหารตนบ่ให้ถูกจำกัดหรือกำจัดบ่ให้ถูกทำลายเขาบ่มีโทษบ่ถูกผู้ฮู้ติเตียนทั้งได้ประสบบุญอย่างหลวงหลายอีกด้วย 383 ภิกษุทั้งหลายทำสองอย่างนี้สองอย่างเป็นแนวใด คือการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว และการบ่ถือมั่นอันใดอันใดในโลก ทำสองอย่าง นี่แหละ ทำสองอย่างอีก คือความโกรธ และความผูกโกรธ ภิกษุทั้งหลาย ทำสองอย่างอีกคือ การ กำจัดความโกรธ และการกำจัดความผูกโกรธ ทำสองอย่างอย่างนี้แหละ386ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย ทานสองอย่าง ทานสองอย่างนั้นเป็นแนวใด ทานสองอย่างคือ อามิสทานและธรรมทาน ภิกษุทั้งหลายการบูชาสองอย่าง การบูชาสองอย่างคือการบูชาด้วยอามิส และการบูชาด้วยธรรม ภิกษุทั้งหลาย การบูชาสองอย่างนี้ คือการบูชาด้วยธรรมนั่นแหละเป็นเลิศ เหมือนกันกับ การให้ ธรรมทานนั่นเป็นเลิศกว่าอามิสทาน การบูชาด้วยธรรมนั่นก็เป็นเลิศกว่าการ บูชาด้วยอามิส การบริจาคสองอย่าง การบริจาคสองอย่างคือบริจาคด้วยอามิส และการบริจาคด้วยธรรม แต่การบริจาคด้วยธรรมนั่นเป็นเลิศ การบริโภค สองอย่างคือการบริโภคด้วยอามิส และการบริโภคธรรม การบริโภค ธรรมนั่นแหละเป็นเลิศ การสมโภชสองอย่างการสมโภชอามิสการสมโภชธรรมการสมโภชธรรมนั่นแหละเป็นเลิศ การจำแนกสองอย่างการจำแนกอามิสการจำแนกธรรมการจำแนกธรรมเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายการสงเคราะห์สองอย่าง การสงเคราะห์สองอย่างคือการสงเคราะห์ด้วยอามิส และการสงเคราะห์ด้วยธรรมการสงเคราะห์ด้วยธรรมนั่นแหละเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายการอนุเคราะห์สองอย่าง การอนุเคราะห์ด้วยอามิสและการอนุเคราะห์ด้วยธรรมการอนุเคราะห์ด้วยธรรม การอนุเคราะห์ด้วยธรรมนั่นแหละเป็นเลิศ ในบรรดาการอนุเคราะห์สองอย่างนี้ คือการอนุเคราะห์ด้วยธรรมนั่นแหละเป็นเลิศกว่าการอนุเคราะห์ด้วยอามิส 395 ภิกษุทั้งหลาย ความเอื้อเฟื้อสองอย่างคือความเอื้อเฟื้อด้วยอามิสและความเอื้อเฟื้อด้วยธรรม ความเอื้อเฟื้อด้วยธรรมนั่นแหละ เป็นเลิศกว่าความเอื้อเฟื้อด้วยอามิส ภิกษุทั้งหลาย สันฐานสองอย่าง คือ อามิสสันฐาน และธรรมสันฐาน บรรดา สันฐานสองอย่างนี้ ธรรมสันฐานนั่นแหละเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลาย ปฏิสันฐานสองอย่างคือ อามิสปฏิสันฐานและธรรมปฏิสันฐาน ธรรมปฏิสันฐานนั่นแหละเป็นเลิศ เอสนาสองอย่าง คืออามิสเอสนา และการ เสาะหา อามิสเอสนา คือการเสาะหาอามิส และธรรมเอสนา คือการเสาะหาธรรม ภิกษุทั้งหลาย บรรดาเอสนาสองอย่างนี้ ธรรมเอสนานั่นแหละเป็นเลิศ คือการเสาะหาธรรม ภิกษุทั้งหลายปริเยสนาสองอย่าง ปริเยสนาสองอย่างคือ อามิสปริเยสนา คือการแสวงหาอามิส ธรรมปริเยสนา คือการแสวงหาธรรมการแสวงหาธรรม นั่นแหละคือธรรมปริเยสนานั่นแหละเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายปริเยธิสองอย่าง ปริเยธิสองอย่างคืออามิสปริเยธิ คือการแสวงหาอามิสอย่างสูง และธรรมปริเยธิคือการแสวงหาธรรมอย่างสูง การแสวงหาธรรมอย่างสูงนั่นแหละ เป็นเลิศคือธรรมปริเยธิ การบูชาสองอย่างคือการอามิสบูชา และธรรมบูชา ธรรมบูชานั่นแหละเป็นเลิศ ของต้อนรับแขกสองอย่าง คือของต้อนรับ คืออามิสและของต้อนรับคือธรรม ของต้อนรับคือธรรมนั่นแหละเป็นเลิศ ความสำเร็จสองอย่างคือ ความสำเร็จคืออามิตร ความสำเร็จคือธรรม ความสำเร็จคือธรรมนั่นแหละเป็นเลิศ ความเจริญสองอย่าง คือความเจริญด้วยอามิตรและความเจริญด้วยธรรม ความเจริญด้วยธรรมนั่นแหละเป็นเลิศ รัตนะสองอย่าง คือรัตนะคืออามิตรและรัตนะคือธรรม รัตนะสองอย่างนั่น คือรัตนะคือธรรมนั่นแหละเป็นเลิศ ความสะสมสองอย่างคือความสะสมอามิตร ความสะสมธรรม ความสะสมธรรมนั่นแหละเป็นเลิศ 407 ภิกษุทั้งหลาย ความไพบูลย์สองอย่าง สองอย่างนี้เป็นแนวใด คือความไพบูลย์แห่งอามิตร และความไพบูลย์แห่งธรรม ความไพบูลย์แห่งธรรมนั่นแหละเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นแนวใด คือความเป็นผู้ฉลาดในสมาบัติ และความเป็นผู้ฉลาดในการออกจากสมาบัติ ภิกษุทั้งหลายธรรมสองอย่างนี้อีกคือ ความเป็นผู้ซื่อตรง และความเป็นผู้อ่อนโยน ทำสองอย่างอย่างนี้แหละ ทำสองอย่างอีก คือขันติ และโสรัจจะ ภิกษุทั้งหลายทำสองอย่างมีอีกคือความเป็นผู้มีวาจาอ่อนหวาน และการต้อนรับแขก ทำสองอย่างอีกคือความบ่เบียดเบียน และความ เป็นคนสะอาด ทำสองอย่างอีกคือความเป็นผู้บ่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย และความเป็นผู้บ่รู้จักประมาณในการบริโภค ทำสองอย่างอีกภิกษุทั้งหลาย ความเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย และความเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภค ทำสองอย่างคือกำลังคือการพิจารณา กำลังคือการอบรม ทำสองอย่างอย่างนี้แหละ ทำสองอย่างอีกคือกำลังคือสติ และกำลังคือสมาธิ ทำสองอย่างอีกคือสมถะ และวิปัสสนา ทำสองอย่างอย่างนี้แหละ ภิกษุทั้งหลาย ทำสองอย่างอีกคือ ศีลวิบัติ และทิฏฐิวิบัติ สองอย่างอีกคือ ศีลสมบัติและทิฏฐิสมบัติ ธรรมสองอย่างอีกคือ ศีลบริสุทธิ์ คือศีลบริสุทธิ์ และทิฏฐิบริสุทธิ์ ธรรมสองอย่างอีกคือ ทิฏฐิบริสุทธิ์ คือความเพียรที่สมควรแก่ทิฏฐิ และความเพียรที่สมควรแก่ทิฏฐิ ทำสองอย่างอย่างนี้แหละภิกษุทั้งหลายทำสองอย่างอีกคือ ความเป็นผู้ ทำความเป็นผู้ยังบ่พอใจ ในกุศลธรรม และความเป็นผู้บ่ท้อถอย ในความเพียร ทำสองอย่างอย่างนี้แหละ423ภิกษุทั้งหลายทำสองอย่างอีกคือความเป็นคนหลงลืมสติ และความบ่ฮู้สึกตัว424ภิกษุทั้งหลายทำสองอย่างอีกคือ สติ และสัมปชัญญะ ภิกษุทั้งหลายทำสองอย่างอย่างนี้แหละ จบ สมาปฏิวัคที่ห้า และจบตติปัณณาส